อูแวอูแวอูแว สวัสดีค่ะทุกคนน้องมิวกี้เองนะคะ ตอนนี้น้องมิวกี้ก็อายุห้าขวบแล้วค่ะ ยังเด็กอยู่ใช่ไหมล่ะ วันนี้ก็เลยจะมาชวนทุกคนไปกินอาหารเด็กด้วยกัน แต่ว่าก่อนอื่นต้องใส่ผ้ากันเปื้อนก่อนนะคะ เพราะว่าเด็กอ่ะชอบกินเลอะ มาดูกันเลยค่ะว่าวันนี้น้องมิวกี้จะกินอะไรบ้าง ไปดูกันเลย เป็นเด็กก็ต้องกินนมนะคะ เพราะว่าร่างกายยังเจริญเติบโตไม่เต็มที่ กินนมแล้วจะได้ตัวสูงๆ พี่ขอกินเป็นนมกล่องแทนแล้วกันนะคะ เพราะว่านมผงเนี่ยราคาแพงมาก แล้วพี่ก็จะใส่ขวดดูดด้วย นมของน้องมิวกี้เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวน้องมิวกี้ขอตัวไปกินนมนอนก่อนนะ สิ่งที่น้องมิวกี้จะกินอันต่อไปก็คือ นี่เลยค่ะ เป็นกล้วยบดผสมแอปเปิลนะคะ ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ย คุณแม่ก็จะบดกล้วยให้ลูกกิน แต่ว่าสมัยนี้ไม่ต้องแล้วนะคะ เพราะว่ามีกล้วยบดสำเร็จรูป เดี๋ยวน้องมิวกี้ชิมให้ดูนะคะ ว่ามันจะอร่อยหรือเปล่า นี่ดูสิคะทุกคนมันก็จะเป็นเหลวๆแบบนี้นะคะ อย่าได้หาซื้อมากินนะคะทุกคน โคตรไม่อร่อยเลย ต่อไปนะคะเป็นขนมข้าวหอมมะลิอบกรอบรสกล้วยฟักทองค่ะ ขนมอันเนี้ยเขาบอกว่ามันละลายง่ายนะคะ ซึ่งก็เหมาะกับเด็กมากๆเลย เพราะว่าฟันของเด็กเนี่ยยังขึ้นไม่ครบทุกซี่ แล้วก็ยังไม่ค่อยแข็งแรง ฉะนั้นต้องกินอะไรที่ละลายในปากง่ายๆนะคะ นี่นะคะ ทุกคนรสชาติมันบอดได้เลย บอดได้เลยจริงๆ มันจืดมาก พี่ขออนุญาตกินชิ้นเดียวพอนะคะ รู้สึกทรมานตัวเองมากเลยอะอันนี้เป็นอาหารสำเร็จรูปของเด็กนะคะข้าวผัดตับไก่บรอกโคลีค่ะ เขาก็จะใส่ซองมาให้แบบนี้นะคะ พี่จะรอดไหมเนี่ยทุกคนกลิ่นแรงมากเลยอะ มันกลิ่นแรงมากเลยอะทุกคนพี่จะอ้วก พี่จะกินแล้วนะคะทุกคนเอาใจช่วยพี่ด้วยนะ ทุกคนรสชาติมันไม่ได้เลย อีพี่สงสารเด็กอะเด็กกินไปได้ยังไงเนี่ยมันไม่อร่อยเลย <laughs> เมนูต่อไปนะคะ อันนี้เป็นปลาหย่องสำหรับเด็กนะ หวังว่าพี่จะพอกินได้นะคะทุกคน นี่นะคะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะ กลิ่นก็ไม่ได้แย่นะทุกคน นี่ค่ะ อันนี้ถือว่าโอเคอยู่นะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้เป็นอูด้งผสมแครอทเห็ดเข็มทองแล้วก็ไก่บดนะ ไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราลุ้นไปพร้อมๆกันนะ นี่นะคะ พอแกะออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะ มีช้อนมาให้ด้วย นี่นะคะทุกคนมันก็จะเป็นเหลวๆแบบนี้นะ พี่จะกินแล้วนะคะทุกคน เกือบกลืนไม่ลง มันมีแค่รสชาติเดียวจริงๆที่จืดแล้วก็จืดแล้วก็จืดแล้วก็จืดนะคะ และเมนูสุดท้ายที่พี่จะกิน ก็เป็นน้ำสต๊อกไก่สำเร็จรูปพร้อมรับประทานค่ะ นี่นะคะ มันก็จะเป็นน้ำซุปใสๆแบบนี้เลย มาค่ะทุกคน เดี๋ยวพี่จะลองชิมดู ทุกคนคะอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะคะ รสชาติมันไม่ได้จริงๆ ไม่ได้แบบไม่ได้เลย พี่รู้สึกว่าคลิปนี้มันเป็นการถ่ายที่ทรมานมากเลยอะทุกคน อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะ มันไม่อร่อยเลย ไม่อร่อยเลยจริงๆ พี่สงสารเด็กมากเลยอะเขากินไปได้ยังไงอะทรมานแทนอะดีนะที่พวกเราโตแล้วไม่ต้องมากินอะไรแบบนี้ สิ่งที่พี่รู้สึกว่ามันพอกินได้หน่อยก็คือนมแล้วก็ปลาหย่องนะคะ นอกนั้นก็คือกินแทบไม่ได้เลย ส่วนน้องๆคนไหนที่ยังเด็กอยู่ ก็รีบโตเป็นผู้ใหญ่นะคะ จะได้ไม่ต้องกินอาหารเด็ก วันนี้พี่ก็ขอตัวไปแล้วนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามพี่ก็อย่าลืมไปกดติดตามนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย